เหตุการณ์นี้เป็นการเตือนให้คุณตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณทุกวัน นาเดีย โสณกุลอดีตนักแสดงสาวพบเหตุการณ์น่ากลัวเมื่อรถสิบล้อพุ่งชนรถของเธอตรงที่ลูกนั่งอยู่เป็นประจำแต่โชคดีที่ลูกของเธอได้ลุกขึ้นมานั่งข้างๆก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาที นาเดียแชร์เรื่องราวนี้ว่าฉันกำลังนั่งรถกลับบ้านอยู่ดีๆโมนาลูกสาวของฉันลุกขึ้นมาจากคาร์ซีทเดินมาหาแม่ ฉันกำลังจะบอกให้เธอกลับไปนั่งรัดเข็มขัด แต่ก่อนที่ฉันจะพูดเสร็จรถกระแทกมาจากข้างหลังดังปั้งฉันรู้สึกหัวใจทิ่มหัวตำดีที่คนขับรถไม่ได้ขับเร็วมากเลยไม่ได้กระเด็นกันไปไกล โมนาร้องไห้จ้าขึ้นมาแบบกลัวสุดๆฉันรีบเอาลูกมากอด เช็คว่าบาดเจ็บตรงไหนไหมดีที่น้องไม่เป็นไรแต่ฉันขวัญเสียมาก เมื่อหันไปดูข้างหลัง ฉันเห็นคาร์ซีทที่โมนานั่งเป็นประจำถูกชนแตกหมด กระจกที่ว่านิรภัยก็แตกเป็นลิ่มคมๆอยู่ทั่วไป แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมรถสิบล้อถึงจะพุ่งชนรถของนาเดียได้ง่ายเช่นนั้น ความปลอดภัยของรถยนต์ที่เราขับวันๆนั้นจริงๆแล้วมีมาตรฐานอย่างไร นาเดียกล่าวต่อว่า ถือว่าโชคดีมากๆที่โมนาเดินมาหาแม่ข้างหน้าไม่งั้นบาดเจ็บแน่นอนและห่างออกไปอีกฝั่งโดนรถสิบล้อกวาดไปอีก10 กว่าคันผ่านพ้นมาได้แบบไม่มีใครบาดเจ็บฉันรีบทำบุญออนไลน์ให้โรงพยาบาลทันที คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยของรถยนต์ในปัจจุบันควรมีการปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรบ้างเพื่อป้องกันเหตุการณ์คล้ายๆกันในอนาคต ขอให้ทุกคนแชร์ความคิดเห็นลงในคอมเมนต์ด้านล่างเลย